ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงนะครับคุณผู้ชมก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะมีการอัปเดต patch ใหม่ของ Free Fire ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าอัปเดต patch ใหม่เนี่ยมีอะไรของใหม่เข้ามาบ้างแล้วก็ตรงไหนได้รับการปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขอะไรตรงไหนบ้างคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก็สังเกตคร่าวๆก็คือจะมีกิจกรรมมาใหม่นะครับ Rampage New Dawn นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ FIFA X McLaren นะครับโหเราจะมีรถสปอร์ตขับกันในเกมแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ <laughs> แล้วก็จะมีCVC Clash Squad ซีซั่นใหม่นะครับคุณผู้ชมนี่แล้วก็คู่หูตัวกวนก็มาแล้วนะครับแล้วก็อาวุธใหม่นะครับโหแบบเปลี่ยนเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าอะไรน่าสนใจบ้างใน patch นี้อะไรที่เราต้องไปทดลองเล่นกันบ้างนะครับหลังจากเปิด patch แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับไปกัน และอย่างแรกเลยที่เปิดเซิร์ฟมาผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเข้าโซนฟรีสไตล์เป็นอย่างแรกเลย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าอัปเดต patch ใหม่เนี่ยโซนฟรีสไตล์เนี่ยมีอะไรปรับเปลี่ยนกันไปบ้างนะครับอย่างแรกเลยที่อัปเดตก็คือจะเป็นอีโมจินะครับนี่อีโมจิสุด cute นะครับเราสามารถส่งอีโมจิตรงนี้ในโซนฟรีสไตล์ได้แล้วนะครับโดยมันจะแสดงสัญลักษณ์อยู่บนหัวของเรานั่นเองนะครับนี่น่ารักมากๆนะครับ และอัปเดตต่อไปนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือจะเป็นเวทีกลางเวหานั่นเองนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงข้างๆผมเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นที่ขึ้นไปบนบอลลูนนั่นเองนะครับเฮ้ยขึ้นได้จริงๆเหรอใช่คุณผู้ชมครับอัปเดต patch ใหม่มาเนี่ยเราสามารถขึ้นเข้าไปต่อยกันบนบอลลูนได้เลยนี่หลายๆคนคงหาวิธีนะครับในแบบ patch ผ่านๆมาหรือว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยหลายๆคนคงจะหาวิธีแบบอยากขึ้นไปบนบอลลูนอยากรู้ข้างในมีอะไรหาวิธีสารพัดเลยครับและตอนนี้นะครับเขาก็เพิ่มเวทีกลางเวหาให้แล้วนะครับเราสามารถขึ้นไปต่อสู้ข้างบนได้เลยนะครับและนอกจากนั้นในโซนแข่งรถเนี่ยก็คือถูกเพิ่มรถเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือเป็นรถ bumper นั่นเองนี่เราสามารถขับรถบัมได้แล้วนะครับนี่ <laughs> เป็นรถที่น่ารักมากๆนะครับเล็กน่ารักมากคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันก็ความเร็วไม่รู้จะเท่ารถกระบะหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันน่าจะมีแบบในโซนฟรีสไตล์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็คือในหมวดพวกหมวดทั่วไปอะไรไม่เจอนะครับสำหรับรถนี้นะครับ <laughs> โคตรเฟี้ยวนะครับถูกใจหลายๆคนแน่เลยสำหรับรถใหม่คันนี้นะครับ <laughs> เล็กน่ารักกระทัดรัดจริงๆเลยและอัปเดตต่อมานะครับจะมีตัวละครใหม่นะครับ DB นะครับ skill ของเขาก็คือเมื่อยิงขณะเคลื่อนที่เนี่ยจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 70% นะครับแล้วก็ความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก 70% เช่นกันนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเลเวลสุดสูงสุดแล้วนะครับของตัวละครนี้เลยนะครับและนี่ก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างใส่ skill กับไม่ใส่ skill นะครับฝั่งซ้ายเห็นไหมคุณผู้ชมไปได้ไกลถึงตอแรกแต่ฝั่งขวาเนี่ยที่ไม่ได้ใส่เนี่ยไม่ได้ถึงเลยนะครับคุณผู้ชมโห บอกได้เลยว่าวิ่งเร็วขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ และต่อไปนะครับอัปเดตคู่หูใหม่นะครับนอนเป็ดน้อยนะครับ Daddy Duck นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ skill ของเขาก็คือความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นขณะเราย่อนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมฝั่งซ้ายก็คือเอา skill มาแล้ว แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยไม่เอา skill เป็ดน้อยมานะครับสังเกตได้ว่าโหต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าโกงมากๆสำหรับคู่หูตัวนี้นะครับและอัปเดตต่อมาใน 4v4 นะครับคุณผู้ชมก็คือจะมีอัปเดตเป็น rank เข้ามาเพิ่มนั่นก็คือ rank Grandmaster นั่นเองสำหรับใครที่ติดอันดับ 1 ในพันของประเทศเนี่ยก็จะได้รับเป็น rank Grandmaster ตามลำดับเลยนะครับก็คือจะมี Grandmaster 1 Grandmaster 2 แล้วก็ Grandmaster 3 นั่นเองนะครับและก็ยังมีอัปเดตเป็นของรางวัลประจำซีซั่นด้วยนะครับนั่นก็คือ Golden M1014 เป็นรางวัลนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นใน 4v4 ก็จะมีของเล่นใหม่มาด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นระเบิดน้ำแข็งนั่นเองนี่ก็สำหรับระเบิดน้ำแข็งตัวนี้เนี่ยจะมีความเสียหายจากการระเบิดเนี่ย100นะครับแล้วก็รัศมีการระเบิดเนี่ย5เมตรกันเลยนะครับแล้วก็รัศมีน้ำแข็งก็5เมตรเช่นกันนะครับแล้วก็ระยะเวลาน้ำแข็งเนี่ยจะเป็น10วินาทีกันเลยนะครับและความสามารถของระเบิดน้ำแข็งตัวนี้ก็คือจะทำให้ผู้เล่นที่อยู่ในระยะนั้นเนี่ยลดความเร็วเคลื่อนที่ไป 10% นะครับอัตราการยิงก็ลดไป 20% นะครับแล้วก็ได้รับความเสียหาย 5-10 วินาทีนะครับก็อยู่กับระยะเวลาที่โดนด้วยนะครับระเบิดน้ำแข็งนี้ก็จะถูกส่งผลต่อเพื่อนร่วมทีมด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นของเล่นใหม่ใน 4v4 นะครับน่าสนใจใช่ไหมล่ะ และเนื่องจากมีการ collab กันระหว่าง Free Fire X กับ McLaren นะครับก็จะมีรถสปอร์ตมาให้เราขี่กันนั่นเอง และก็ตอนนี้คือมีท่าทางนำมาขายนะครับเพียงแค่เติมครบ 499 เพชรก็รับไปเลยนะครับเป็นท่าทางเรียกรถนั่นเองนะครับโหอย่างที่เลยนะครับนอกจากนั้นก็คือนี่เลยใน map ก็คือจะมีอัปเดตเคปทาวแบบใหม่นะครับผู้ชมก็คือจะเป็นเคปทาว 2.0 เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นแบบสนามแข่งรถนั่นเองเราสามารถแบบแข่งรถกันได้ที่นี่เลยนะครับเป็นสนามที่กว้างและก็ใหญ่มากๆเลยนะครับโหบอกเลยว่าใหญ่และก็อลังการมากๆเลยสำหรับ map ใหม่ที่มาแทนที่เคปทาว 2.0 นะครับนั่นก็คือไม่รู้ชื่ออะไรแหละคุณผู้ชมครับแต่ว่าเป็นของใหม่แต่โคตรสุดอ่ะคุณผู้ชมครับและสังเกตอะไรหรือเปล่านะครับนี่ผมก็เจอปืนใหม่เช่นกันเลยนะครับก็คือจะมีการอัปเดตปืนใหม่มา2ปืนนั่นก็คือปืน Kingfisher ที่จะเป็นปืน AR นั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่แบบยิงรัวที่สุดในเกมเลยเพราะว่าได้นะครับคุณผู้ชมยิงแบบเหมือนทอมสันเลยนะครับแล้วก็ปืนอูซี่ใหม่นะครับเป็นปืนพกเขาเรียกว่าปืนพก SMG เหรอตัวใหม่ตัวนี้ก็บอกเลยว่ายิงโคตรดีนะครับคุณผู้ชมโหเข้าหัวเน้นๆเลยนะครับคุณผู้ชมแต่เน็ต ping นี่เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับว่าเสียงก็เป็นยังไงนะครับนี่แป๊ะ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  แล้วก็อีกปืนหนึ่งคือ Kingfisher นะครับนี่โคตรรัวนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะเบาไปหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นปืนที่รัวมากๆเลยนะครับเหมาะกับการ snap ยิงนะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าตอดเลือดได้ดีมากๆเลยสำหรับ2ปืนใหม่ตัวนี้ปืนพกที่แบบโกงที่สุดเลยในเกมนี้เลยนะครับคุณผู้ชมโห อย่างสุดนะครับอัปเดตต่อมาจะมีการสร้างห้องสีฟ้านั่นเองนะครับโดยสามารถสร้างเกาะในฝันได้นั่นเองนะครับนี่เกาะในฝันคืออะไรนะครับคือเขาจะให้เกาะโล่งๆมาให้เราเนี่ย create ได้เองหมดเลยนะครับอยากตั้งสิ่งของอยากตั้งบ้านอยากตั้งบ้านแอลอยากมีของนู่นของนี่ทำเองได้หมดเลยนะครับและคาดว่าน่าจะเข้ามาให้เล่นเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็น่าจะแบบเพื่อนๆสามารถเข้ามาเยี่ยมเข้ามาไม่รู้ว่าทำลายบ้านของเราได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นโหมดที่แบบน่าสนใจมากๆเลยและหลังจากที่ระบบชุบเนี่ยถูกเพิ่มเข้าไปในโหมด rank นะครับก็มีหลายๆคนเนี่ยเห็นด้วยและก็บางคนก็ไม่ชอบด้วยก็มีนะครับคุณผู้ชมทีนี้เขาจะมีการปรับใหม่เพราะว่าระบบชุบเนี่ยมันจะโกงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดอยู่นั่นแหละก็มีการปรับใหม่เลยในครั้งนี้นะครับโดยการเพิ่มเวลาในการยึดจุดชุบชีวิตเนี่ยจากปกติเนี่ย14 วิก็กลายเป็น33 วิเลยแล้วก็เพิ่มระยะ cooldown เนี่ยจาก150 วิก็เพิ่มอีก30 วิเป็น180 วินาทีเลยนะครับและก็มีการลดจำนวนครั้งในการชุบชีวิตต่อเกมเนี่ยจาก 9 ก็เหลือ 8 นะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเห็นว่ามีการปรับเฉยๆนะครับไม่มีการเอาออกใดๆนะครับทำให้เกมเนี่ยก็ยังตึงอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมทีนี้เขาก็จะมีการปรับคะแนน rank ใหม่นะครับให้แบบได้คะแนนง่ายขึ้นนะครับคุณผู้ชมบวกคะแนนเพิ่มขึ้นแล้วก็เวลาลดเนี่ยก็ลดน้อยลงนะครับคุณผู้ชมจะได้ไม่เจ็บหนักเพราะว่ามีโหมดชุบเข้ามาทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่พอใจที่แบบมีการตึงเกินอ่ะเกมมันตึงเกินทีนี้ก็เขาก็ปรับใหม่ให้แล้วนะครับก็น่าจะถูกใจนะครับคุณผู้ชมงั้นก็เดี๋ยวถ้าเปิดเซิร์ฟแล้วก็อย่าลืมไปลุยกันนะครับเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมก็หลังจากที่อธิบายการอัปเดตไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมชอบหรือไม่ชอบอะไรอัปเดตใหม่ยังไงนะครับมีการปรับใหม่แล้วเกี่ยวกับระบบชุบเนี่ยชอบหรือเปล่านะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับคิดว่าระบบชุบเนี่ยมันดีอยู่แล้วหรือว่าควรเอาออกไปเลยหรือว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับ